ส่องบรรยากาศหวานฟ้าใหม่ควงแขนเจนพราวรวี ฉลองมงคลสมรสสุดชื่นมื่น ควงแขนเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสรับปี สองพันยี่สิบสอง อีกคู่ค่ะ หลังเข้าพิธีแต่งงานและจดทะเบียนสมรสไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สำหรับฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรม ทายาทอากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรม หัวเรือใหญ่แห่งบ้าน จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ และแฟนสาวเจนพราวรวี ซึ่งทั้งคู่ได้จัดพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เขาใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของสองครอบครัว และเพื่อนสนิทเพียงแค่ ห้าสิบ คนเท่านั้น โดยมีเพื่อนสนิทคนบันเทิงอย่างโยเกิร์ตณัฐชา และพีเคปิยวัฒน์ร่วมงาน และรับหน้าที่พิธีกรอีกด้วย การจัดงานในครั้งนี้ผู้จัดงานยังคงรักษาระดับความเข้มงวดตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ที่สบคกำหนดไว้โดยมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานทุกคน